ดูดวงชาวราศีมีน คนอิจฉาแสดงตัวตน ครับก็เข้ามาสิจ้า ครับผมสิ่งเหล่านี้ท่านต้องแยกให้ดีนะจ๊ะ ครับผมเพราะว่าคนอิจฉากับริษยามันต่างกันนะครับอิจฉาก็คือเป็นเรื่องปกติของทุกคนนะว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีอ่ะเราไม่มีแต่ว่าไม่ริษยาเออยินดีกับเธอด้วยนะอันนี้ไม่เป็นไรนะผมแต่ว่าอิจฉาแสดงตัวตนนี่มันคือมีริษยามาเข้ามาหรือเปล่า นะผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมกดไลค์ให้หมอซันก่อนนะจ๊ะไม่เสียเงินนะจ๊ะกดไลค์เลื่อนนิ้วนิดนึงกด เราไม่เสียเงินกดไลค์ให้กับคนทำคลิปนะครับนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาขอนี่ก่อน นะผมเหรียญ นะผมพระปางสะดุ้งมารอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะแต่ว่าเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะครับผม นะผมเพื่อแก้กรรม นะผมเพื่อแก้กรรมเป็นความเชื่อของหมอดูนะครับหมอดูก็จะบอกว่าดวงไม่ดีนะไปถวายพระปางสะดุ้งมารนะครับผมให้พบเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อแก้กรรม กรรมสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับเพื่อแก้เคราะห์กรรมอันนี้เป็นความเชื่อก็พบเหรียญเป็นครับเป็นเหรียญเก่านะครับผมเอาใครสนใจทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับทักไลน์มานะจ๊ะ นะครับผมโชคชะตาของท่านเป็นยังไงมาดูกันในเมื่อมีคนอิจฉาริษยาตกตำแหน่งในดวงชะตาครับผมท่านก็ต้องทำยังไงครับมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคนแสดงตัวตนแล้ว โอ้ยมันร้อนหน้ามันร้อนเผามือมันสั่น <laughs> มันทนไม่ไหวมันหมั่นไส้นะครับผมหมั่นไส้นะครับผมมันเป็นอย่างลักษณะแบบนี้ไม่ถูกต้องนะท่านต้องแยกให้ดีนะคนอิจฉาก็คือใครๆก็เห็นโอ้ยคนนี้ได้ดีนะ สวยเกินหน้าเกินตานะเอาแต่ไม่เป็นไรไงเออเออเอาเขาเป็นไอดอลก็ได้เอาอย่างนี้มันไม่เป็นไร นะผมแต่ถ้าเข้ามามือมันสั่น อยากจะเล่นงานคุณอยากจะเหยียบย่ำคุณอยากจะโกหกใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตาอันนั้นอิจฉาริษยานะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาแสดงตัวตนแล้ว นะผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะผมดวงชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะครับถามว่าเราอยากจะมีศัตรูหรือไม่ดวงนี้ไม่อยากมีศัตรูถ้าเปิดไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมอซันบอกได้เลยว่าซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับ บีบบังคับให้สู้บีบบังคับให้หนี บีบบังคับให้หลบหลีกบีบบังคับให้ตัวเองเศร้า นะผมเหมือนกับเขาพยายามกดข่มเหงดูถูกเหยียดหยามในดวงชะตาของคุณ ครับสวยเกินหน้าเกินตานะเธอนะมันหน้ามันไส้ ครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีโดนใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งเราพยายามยัดเยียดความเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน เธอมันเป็นคนไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง ครับผมไม่มีทางจบปริญญาด็อกเตอร์ ศึกษาเราเรียนไม่มีความประสบความสำเร็จ เธอเป็นคนไม่ฉลาดครับผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเขา ไม่ใช่เกิดขึ้นกับท่านเพราะฉะนั้นในโชคชะตามันตกตำแหน่งอิจฉาริษยาอิจฉาเป็นเรื่องปกติแต่ริษยาเนี่ยนะครับที่ทำให้ชีวิตตกต่ำเพราะฉะนั้นใครใครเป็นอยู่ก็รีบตัดทิ้งนะอย่าไปสนใจเลย ครับอยู่กับตัวเองดีกว่าเรามีเงินเท่าไหร่เรามี ห้าหมื่นเราไปเที่ยวของเราเรามีความสุขแล้วไม่ต้องไปสนใจใครจะมีหมื่นล้านแสนล้านจักรวาล ครับผมแต่เราอิจฉาได้เรามุ่งมั่นเป็นไอดอลของเราได้นะดึงเขาเป็นตัวอย่างได้แต่อย่าไปริษยาเลยเสียเวลาเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านก็ต่อสู้ก็เข้ามาสิจ้าครับผมกลัวเธอซะที่ไหน ผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใครเพราะว่าตกตำแหน่งคนอื่นมาอิจฉาเราเราไม่ใช่อิจฉาเขา ครับผมแต่ถ้าเราอิจฉาเขาแปลว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราไม่ได้ริษยาเออเขาเก่งจังเลยนะเขาสวยจังเลยครับผมเขามีชื่อเสียงเขาเก่งมากเลยอะไรอย่างนี้นะ ครับผมด้วยดวงชะตาตกตำแหน่งอะไรครับ The Lover ครับ The Lover เป็นยังไงครับผมก็แปลว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามาบอกรักเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกไลน์ขอเบอร์ครับที่รักสวยจังเลยนะจ๊ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ขอขอแลกไลน์ได้ไหมจ๊ะ นะผมแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะโอ้ขอแลกไลน์หน่อยได้ไหมจ๊ะก็เข้ามาสิคะ แล้วสมัยนี้มันมันสมัยยุคที่รวดเร็วทันใจนะ สวยมีแฟนหรือยังอะจ๊ะมีแล้วมีแล้วก็ไม่สนจ้า นี่คือสมัยใหม่นะบอก หมอซันก็งงๆเหมือนกันเอามีแฟนแล้วเหรอเออมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วก็ก็ไม่สน ก็ก็เข้ามาสิจ้า นะเราแอบกันก็ได้ มันผิดกาเมสุมิจฉาหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้น The Lover มันเกิดขึ้นในโชคชะตาครับเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความรักครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครบางคนเข้ามาทางด้านเรื่องความรักในปีนี้ก็ตกตำแหน่งถือว่าใช้ได้เพราะว่าเรามันตกตำแหน่งให้คนอื่นอิจฉาไงคนอื่นไม่งั้นเราจะมีคนอื่นมาอิจฉาเราหรอ ครับผมในโชคชะตายังตกตำแหน่งครอบครัวครับครอบครัวเป็นยังไงมีใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่าน อยากจะเข้ามาต้องการอะไรแน่นอนต้องการเรือนร่าง ครับผมเอาเอาแส้ลนเอาเทียนลนเอาแส้เคี่ยน เอาโรคจิตนิดนึง แทรกเคียน เธอเข้ามาสิจ้าเธอเข้ามาสิ เธอเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเราบอกใครบางคนท่านดูรูปนี่ดูรูป ครับใครบางคนเนี่ยอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเห็นไหมเอาขนมนมเนยมาเอาเหรียญมาให้ ให้ครอบครัวแต่ต้องการอะไร ต้องการตัวท่าน ไม่ได้ต้องการในครอบครัวหรอกเอาขนมมาล่อ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะมีใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตถ้าท่านยังโสดถ้าท่านมีแฟนอยู่แล้วก็ก็จะเข้ามาเหมือนกันจะทำไมล่ะ ครับผมในเมื่อโชคชะตาตกตำแหน่งที่ดีตกตำแหน่งเหรียญ Eight of Pentacles Eight of Pentacles เปรียบเสมือนอะไรครับผมเหรียญใหญ่จากสวรรค์ชั้นฟ้า ครับเทวดาโอนเงินมาแล้ว ครับผมเทวดาโอนเงินเปรียบเสมือนนะจ๊ะ เราเปรียบเสมือนว่าโอ้มีคนโอ้มีเทวดาโอนเงินให้เหมือนกับอาเสียก็ได้ป๋าก็ได้ป๋าโอนเงินให้หนูแล้ว ป๋าจ๋าโอนเงินมาแล้วป๋าบอกแย่ ครับผมหนูต้องเป็นของป๋าเพราะว่าเหรียญใหญ่มาเริ่มโอนมาให้ครับผมต้องคิดให้ดีก่อนนะแม่มันมีผลประโยชน์ไหนเปล่าคิดให้ดีก่อนนะครับบอกแต่สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ นะครับดวงนี้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษาความแช่มชื่นได้รับถ้วยทองจังหวะดีมีคนมาบอกรักมีคนมายินดีปรีดาหนี้สินต่างๆมันต้องคลี่คลายโอ้มีคนจ่ายแทนให้ นะผมโอกาสทองจังหวะดีแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาได้รับเหรียญถ้วยทองลื่นเริงบรรเลงเพลงนี่ดีดกีตาร์ดีดพิณ นะผมมีความสุขเกิดความแช่มชื่นมีคนยินดีปรีดาเพราะฉะนั้นคนอิจฉาแต่ไม่ริษยาไม่เป็นไรท่านก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะบางทีท่านรวยอ่ะท่านเก่งเกินไปอ่ะท่านมีความสามารถท่านจบปริญญาด็อกเตอร์เขาก็อยากจะเป็นเหมือนคุณบ้างเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ริษยาเขายินดีกับคุณเออเก่งจังเลยนะเธอ อาจารย์ที่รักจ๋าเก่งมากเลยยินดีปรีดาเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนดวงดีคุณเป็นคนมีบุญกุศลวาสนาคุณเป็นคนเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองมีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีในปีนี้ นะผมเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมจัดหนักจัดเต็มโอ้โหดวงดีขนาดนี้ นับเสริมพลังบวกเข้าไว้แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีวงล้อแห่งวัฏจักรครับมันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ หมุนไปทางด้านดีและด้านร้ายเพราะฉะนั้นปีนี้ตกตำแหน่งอะไรอะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองท่านรับพลังบวกเข้าไว้ แล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะ นะผมไม่เสียเงินนะกดไลค์ให้หมอซันก่อน แล้วผมมันเป็นกำลังใจของคนทำคลิปนะ ครับขอให้ท่านจำชื่นนะครับสวัสดีครับกดไลค์ด้วย สวัสดีครับ